สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับทุกคนค่ะวันนี้ฟ้ามีห้องสวยมากๆเลยนะคะแบบว่าสวยครบจัดเต็มนะคะเฟอร์นิเจอร์และเครื่องใช้ไฟฟ้าจัดเต็มมากๆหิ้วกระเป๋าใบเดียวเข้าอยู่ได้เลยนะคะห้องนี้เป็นห้องของคอนโดบราวน์พหลโยธิน67ค่ะซึ่งคอนโดนี้นะคะอยู่ใกล้ในส่วนของ BTS สถานีสายหยุดส่วนต่อขยายหมอชิตสะพานใหม่คูคตที่สุดเลยนะคะและนะคะภายในโครงการนะคะยังมีในส่วนของฟิตเนสนะคะมีในส่วนของสระว่ายน้ำค่ะพื้นที่บริเวณจอดรถยนต์ให้นะคะและวันนี้บอกได้เลยว่าใครที่เห็นคลิปนี้โชคดีมากๆเลยเพราะว่าเราจะปล่อยเช่าให้ในราคาพิเศษแน่นอนค่ะแบบเรียกได้ว่าคุ้มที่สุดเลยนะคะไม่ต้องซื้ออะไรเพิ่มค่ะหิ้วกระเป๋าสวยๆไปเดียวเข้าอยู่ได้เลยค่ะไม่รอช้าแล้วนะคะฟ้าพาชมห้องเขาภายในห้องมีอะไรให้บ้างนะคะห้องนี้มีขนาดพื้นที่ประมาณ 23 ตารางเมตรค่ะประตูจะเป็นแบบ digital door lock นะคะเปิดประตูเข้ามาเราจะพบกับเคาน์เตอร์ครัวด้านขวามือค่ะมีในส่วนของเตาไฟฟ้าเอาไว้ทำอาหารได้ด้วยนะคะทุกคนแล้วก็ไมโครเวฟอุ่นอาหารได้เลยค่ะ built-in เคาน์เตอร์ล้างจานขนาดใหญ่เลยค่ะเก็บเครื่องครัวได้ค่ะและยังมีในส่วนของตรงนี้เลยค่ะ ตู้เย็นมีให้เรียบร้อยนะคะแล้วก็ชอบมากๆเลยตรงนี้นะคะมีโต๊ะรับประทานอาหารพร้อมเก้าอี้ให้เรียบร้อยเลยค่ะและนะคะตรงข้ามกันนี้นะคะก็จะเป็นในส่วนของทีวีนะคะมีให้1เครื่องแบบนี้เลยนะคะชั้นเก็บของค่ะแล้วก็มีโซฟาให้ขนาดใหญ่2ที่นั่งแบบนี้เลยบอกได้เลยว่าโซฟาใหญ่มากๆทุกคนค่ะ ถัดมานะคะฟ้าพาชมในส่วนของห้องน้ำกันนิดนึงนะคะห้องน้ำ จะมีในส่วนของกระจกบานใหญ่ๆให้แบบนี้เลยนะคะอ่างล้างหน้าค่ะชักโครกค่ะราวตากผ้าค่ะแล้วก็มีในส่วนของเครื่องทำน้ำอุ่นให้เรียบร้อยค่ะชั้นวางแชมพูนะคะแล้วก็ ตัวนี้นะคะก็ฉากกั้นกันน้ำกระเด็นนะคะกันเปียกกันแห้งเลื่อนเปิดปิดได้เลยถัดมาไปชมห้องนอนกันต่อเลยดีกว่านะคะทุกคนห้องนอนมีบานสไลด์นะคะเลื่อนเปิดปิดได้แบบนี้เวลาเรานอนภายในบริเวณห้องนอนมีในส่วนของแอร์ให้ค่ะ1ตัวค่ะและนะคะด้านขวามือตรงนี้นะคะยังมีในส่วนของกระจกให้ด้วยนะคะวางเครื่องสำอางนะคะตรงนี้ได้เลยนะทุกคนและชอบมากๆเลยตรงนี้นะคะมีเตียงขนาด5ฟุตให้พร้อมที่นอนใหญ่ๆแบบนี้เลยโอ้โหน่านอนมากๆเลยรับรองว่านอนแล้วสบายแน่นอนค่ะทุกคนดู ภายในบริเวณห้องนะคะตกแต่งได้สวยงามและมุมนี้นะคะพิเศษมากๆเลยนะคะมีในส่วนของโต๊ะอเนกประสงค์ให้ด้วยนะคะใครจะวางคอมพิวเตอร์นะคะวางสมุดหนังสือตรงนี้เอาไว้ทำงานได้เลยนะคะและนะคะมีในส่วนของตู้เสื้อผ้านะคะที่ปลายเตียงขนาดใหญ่ให้แบบนี้เลยเปิดได้2ฝั่งค่ะเดี๋ยวฟ้าเปิดให้ดูนะคะ นี่เลยตู้เสื้อผ้าขนาดใหญ่ ฝั่งนี้ก็สามารถเปิดได้ค่ะ นี่ค่ะ ตู้เสื้อผ้าความสูงแบบนี้เลยนะคะ ขนาดใหญ่เลย แล้วก็ข้างบนก็เปิดได้นะคะทุกคน และนะคะที่พิเศษไปกว่านั้นเลยนะคะ ห้องนี้มีเครื่องซักผ้าขนาดใหญ่มากมาให้ด้วยทุกคน รับรองว่าใครที่ชอบซักผ้าในห้องนี้ต้องชอบมากๆเลยค่ะ เครื่องซักผ้า LG ค่ะ ฝาหน้านะคะ ขนาดใหญ่แบบนี้เลยให้ดูนะคะ โอ้โห ดีสุดๆเลยทุกคนและนะคะ ห้องนี้บรรยากาศดีค่ะ เย็นร่มรื่นไม่ร้อนค่ะ มองไปเห็นวิวสระว่ายน้ำค่ะ แล้วก็ราวตากผ้าค่ะ และนะคะยังมีส่วนของผ้าม่านสวยๆ กันแสง UV ให้ 2 ชั้นแบบนี้เลยนะคะทุกคน สำหรับท่านใดนะคะที่สนใจเช่าห้องนี้นะคะ รีบติดต่อเข้ามาสอบถามด่วนเลยนะคะ อยากได้ห้องสวยครบจัดเต็มเฟอร์นิเจอร์จัดเต็มแบบนี้นะคะ และนะคะใกล้ BTS ด้วยย้ำอีกที BTS สถานีสายหยุดนะคะ เส้นสีเขียวอ่อนเดินทาง ยาวๆไปถึงสุขุมวิทได้เลยนะคะ และนะคะภายใน บริเวณโดยรอบนะคะ ของกินของใช้เซเว่นอะไรคืออยู่ใกล้หมดเลยนะคะ ทุกคนค่ะสะดวกสบายมากๆเลยมีฟิตเนสมีสระว่ายน้ำที่จอดรถยนต์ให้นะคะ ใครที่สนใจเช่ารีบทักเข้ามาสอบถามด่วนเลยค่ะ เดี๋ยวจะฝากเบอร์โทรไว้ที่ด้านล่างคลิปนี้นะคะ ฝากกดติดตามไปด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดทุกคลิปใหม่ๆค่ะ วันนี้ไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ